สวัสดีค่ะ พี่เจเจ้าของร้านอิ่มเอมเปรมปรีกาแฟสดค่ะ วันนี้มีเมนูปั่นสีสวยๆมาฝากค่ะ ก็จะเป็นเมนูชาอัญชันนะคะ มะพร้าวนมสดปั่นด้วยค่ะ ก็จะออกมาเป็นสีฟ้าสวยอย่างนี้เลยนะคะ วิธีทำไม่ยากเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
เรามาดูส่วนผสมกันค่ะ ส่วนผสมประกอบด้วยนมข้นหวาน 60 ml นมจืด 30 ml พี่เจใช้ของฟอลคอนนะคะ น้ำชาอัญชัน 50 ml นมสด 50 ml และน้ำมะพร้าว 50 ml ค่ะ เรามาเริ่มต้นทำกันเลยค่ะ เริ่มต้นที่เทน้ำมะพร้าวสด 50 ml ลงไป การใช้น้ำมะพร้าวเป็นวัตถุดิบควรใช้วันต่อวันเพื่อให้ได้รสชาติที่ดีของเครื่องดื่มนะคะ เทชาอัญชันลงไป 50 ml วิธีการต้มชาเก็บไว้ใช้ประหยัดทุนอยู่ที่ EP 53 ค่ะ ดูย้อนหลังได้ ชาที่ต้มไว้เก็บในตู้เย็น 1 คืนกลิ่นจะหอมขึ้นค่ะ เรานำนมสดมาค่ะ เทนมสดลงไป 50 ml พี่เจใช้ยี่ห้อเมจินะคะ พอใส่นมลงไปก็จะเป็นนมสีฟ้าเลย หลังจากนั้นนำนมผสมมาค่ะ 90 ml ถ้าเราไม่ได้ผสมไว้ ให้ใช้นมข้นหวาน 60 ml บวกนมจืด 30 ml ค่ะ วิธีทำนมผสมเก็บไว้ใช้เพื่อประหยัดเวลาอยู่ที่ EP 89 ดูย้อนหลังได้ค่ะ ให้เราเตรียมโถปั่นค่ะ ตักน้ำแข็งใส่แก้ว22 ออนซ์แล้วก็เทลงไป แล้วเติมน้ำแข็งอีกเล็กน้อยนะคะ ลงไปด้วย เติมน้ำชาอัญชันมะพร้าวนะคะ ที่เราผสมเอาไว้แล้วลงไปเลยค่ะ ใช้ผงเฟปเป้ 1 ช้อนชา จะทำให้น้ำปั่นของเราเกาะตัวดีมากขึ้นแล้วก็สวยค่ะ ปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ เมื่อเห็นว่าน้ำปั่นละเอียดแล้วเราก็กดปิดได้ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้น้ำปั่นมาแล้วนะคะ สีสวยมากเลยค่ะ เทน้ำปั่นลงไปในแก้วเลย แก้วในคลิปขนาด 22 ออนซ์ค่ะ เราจะเห็นว่าน้ำปั่นของเราเกาะตัวกันดี แล้วก็มีสีสันที่ค่อนข้างสวยงามค่ะ สมัยนี้ลูกค้าจะชอบอะไรที่สีสวยๆถ่ายรูปได้นะคะ เอานี่ไปเพิ่มเป็นเมนูในร้านก็ได้นะคะ ทำเป็นเมนูพิเศษก็ได้ ใส่ลงไปให้พูนๆแก้วเลยค่ะ จะดูน่ารับประทานลูกค้าชอบ ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ถ้าเราอยากเปิดร้านแต่เรายังไม่มีสูตรทำไม่เป็น ให้ลงมือทำและฝึกฝนจะเก่งขึ้นเองค่ะ สนใจสั่งซื้อหนังสือสูตรชง สามารถ inbox ทาง Facebook หรือ LINE แอดได้ค่ะ